สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ Aksorn Learn วันนี้ก็มาพบกับครูแนทอีกเช่นเคยนะคะ กับวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะว่าครั้งที่แล้วเราเรียนกันไปเรื่องอะไร อ่า ใช่ค่ะ เราเรียนกันไปในเรื่องของมาตราตัวสะกดค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าครั้งที่แล้วครูได้พูดถึงมาตราตัวสะกดในแม่อะไรไปเอ่ย ถูกต้องค่ะ ครูได้พูดถึงมาตราตัวสะกดแม่กงนั่นเอง อ่า แต่วันนี้ครูจะพาพวกเรามาเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดอีกมาตราหนึ่งค่ะเด็กๆ นั่นก็คือเรื่องมาตราแม่กกนั่นเอง เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะ เด็กๆคะ มาตราแม่กก มาตราแม่กกเขียนแบบนี้นะคะ กอไก่สองตัว กอโอกอกกค่ะเด็กๆ อ่า เรามารู้จักกันดีกว่าว่า มาตราแม่กกคืออะไร มาตราแม่กกเนี่ยหมายถึงมาตราตัวสะกดค่ะเด็กๆ ที่มีพยัญชนะคือตัวกอไก่ ตัวกอไก่เป็นตัวสะกด เราจะถือว่าคำคำนั้นเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กกค่ะ อ่า เด็กๆ เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะว่า มาตราตัวสะกดเราไม่ได้ดูเรื่องของพยัญชนะต้นหรือสระ แต่เราดูแค่ที่ตัวสะกดเท่านั้นค่ะเด็กๆ เหมือนอย่างเช่นตัวอย่างที่ครูจะยกให้พวกเราดูต่อไปนี้ คำแรกค่ะเด็กๆ คำว่าปาก เด็กๆคะ คำว่าปากเกิดจากปอ อากอปาก ปอ อากอปาก ปอ คือพยัญชนะต้นคือตัวปอปาตัวนี้คือสระอาอยู่ตรงนี้ และกอด้านหลังก็คือตัว สะกดค่ะเด็กๆ อยู่ตรงนี้เป็นตัวสุดท้าย ดังนั้นเมื่อคำว่าปากสะกดด้วยกอไก่ เห็นไหมคะเด็กๆ คำนี้จึงจัดอยู่ในมาตราแม่กกค่ะเด็กๆ เริ่มเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าใจ เราลองมาดูคำต่อไปกันค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ ขอเสียงดังฟังชัดหน่อยค่ะเด็กๆ ผออากอ ผออะกอ ผักค่ะเด็กๆ เด็กๆชอบรับประทานผักกันไหมคะ คำว่าผักเกิดจาก ผอ อะ กอ ผัก อ่า เด็กๆคะ ครูขอทวนความรู้พวกเราสักเล็กน้อยนะคะ สระอะ เมื่อมีตัวสะกด เด็กๆจำได้ไหมคะว่าสระอะจะต้องแปลงรูปเป็นตัวอะไร เก่งมากค่ะเด็กๆ สระอะเมื่อมีตัวสะกด เราจะแปลงรูปเจ้าสระอะเป็น ไม้หันอากาศนี่เอง เพราะฉะนั้นผออะกอผัก ผอ คือผอพึ่ง เป็นพยัญชนะต้นค่ะเด็กๆ ส่วนอะคือสระอะ แต่เมื่อมีตัวสะกดสระอะก็เลยเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ เพราะฉะนั้นไม้หันอากาศก็คือตัวสระอะนั่นเอง และกอตัวสุดท้ายที่เป็นตัวสีแดงนั้น คือตัวสะกดค่ะเด็กๆ ตัวกอไก่ ดังนั้นเมื่อคำว่าผัก สะกดด้วยตัวกอไก่แบบนี้ เราก็ถือว่าคำว่าผักนี้ เป็นคำในมาตราแม่กกนั่นเองค่ะ อ่า เริ่มจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ลองมาดูตัวอย่างกันอีกสักเล็กน้อย เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ คำนี้เด็กๆทุกคนอ่านได้แน่นอนค่ะ นอโอกอ นอโอกอ นก ใช่ไหมคะเด็กๆ นกมีปีกบินได้ อ่า นกเกิดจากนอโอกอนก นอโอกอนก เด็กๆคะ เด็กๆยังจำเรื่องการลดรูปของสระได้ไหมคะ สระตัวนี้คือสระโอ สระโอเมื่อมีตัวสะกด เราจะลดรูปสระโดยการตัดสระโอทิ้งออกไปเลยนั่นเอง ดังนั้นคำว่านกซึ่งเป็นสระโอนี้ ก็จะไม่ปรากฏรูปสระโอ แต่ในการอ่านเราต้องออกเสียงเป็นสระโอนะคะเด็กๆ อ่า เด็กๆยังจำความรู้เรื่องนี้กันได้ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ คำว่านกเกิดจากนอโอกอนก นอคือตัวนอหนูค่ะเด็กๆเป็นพยัญชนะต้น โอคือสระ สระโอนั่นเอง แต่เมื่อมีตัวสะกดเราก็ลดรูปออกไปอย่างที่ครูบอกนะคะ และกอก็คือตัวสะกดคือตัวกอไก่ นอโอกอนก ดังนั้นคำว่านก เมื่อประเอ่อขออภัยค่ะ เมื่อสะกดด้วยตัวกอไก่ เราจึงถือว่าคำนี้อยู่ในมาตราแม่กกค่ะเด็กๆอ่าและคำสุดท้ายที่ครูจะนำมายกตัวอย่างนะคะ คือคำว่า คอกค่ะเด็กๆ ออกเสียงพร้อมครูนะคะ คอก คอกอ่าคำว่าคอกในที่นี้ก็หมายถึงคอกคอกม้าอ่าคอกวัว คอกควายอย่างนี้ค่ะเด็กๆ คอกเกิดจากคออกอคอก คออกอคอก คอคือตัวคอควายเป็นพยัญชนะต้น อคือสระอ และกอคือกอไก่เป็นตัวสะกด คออกอคอก คำว่าคอกเมื่อสะกดด้วยตัวกอไก่ เราก็ถือว่าคำนี้อยู่ในมาตราแม่กกนั่นเองค่ะเด็กๆอ่าเด็กๆคะ เด็กๆลองมาดูพร้อมๆกับครูนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าคำที่ครูนำมายกตัวอย่างนี้ ในแถววงกลมแถวแรกนะคะคำที่ครูนำมายกตัวอย่างนี้ พยัญชนะต้นไม่เหมือนกันเลยสักตัวใช่ไหมคะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นปอปลาผอผึ้งนอนหนูหรือว่าคอควาย แถวตรงกลาง แถวตรงกลางคือแถวนี้อ่าคือแถวของสระ สระที่เราเอามาผสม ก็ไม่เหมือนกันเลยสักตัวใช่ไหมคะเด็กๆที่ครูนำมายกตัวอย่าง สระอาสระอะสระโอสระอไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันเลยคือตัวสะกดค่ะเด็กๆ ตัวสะกดเราใช้ตัวกอไก่เหมือนกัน ดังนั้นสิ่งที่ครูจะย้ำก็คือ ในเรื่องของมาตราตัวสะกด ชื่อบอกแล้วค่ะเด็กๆว่ามาตราตัวสะกด เราไม่จำเป็นต้องสนใจว่าพยัญชนะต้นคือตัวอะไร ไม่จำเป็นต้องสนใจว่าสระคือสระอะไร และไม่จำเป็นต้องสนใจด้วยว่าวรรณยุกต์คือรูปอะไร แต่สิ่งที่เราจะต้องสนใจว่าคำคำนั้นจะอยู่ในมาตราแม่กกหรือไม่ เราดูแค่ตัวสะกดค่ะเด็กๆอย่างคำที่ครูยกตัวอย่างให้ต่อไปนี้เป็นคำที่สะกดด้วยตัวกอไก่ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อันนี้สะกดด้วยตัวกอไก่ทั้งหมดเลย ดังนั้นทั้งสี่คำนี้ก็ถือเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กกเหมือนเหมือนกันค่ะอ่าถ้าเด็กๆยังไม่เชื่อครูนะว่าเราไม่สนใจพยัญชนะต้น เราไม่สนใจสระ เราไม่สนใจวรรณยุกต์ ครูมีตัวอย่างมาให้พวกเราดูอีกค่ะเด็กๆ ลองมาดูไปพร้อมๆกันค่ะ คำต่อไปนี้ คำแรกเราอ่านว่า มาก มอากอมาก มากที่ตรงข้ามกับคำว่าน้อยอะค่ะเด็กๆมาก มอากอมาก เหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆมก็คือตัวมอม้าเป็นพยัญชนะต้น อาคือสระอา และกอคือกอไก่ตัวนี้เป็นตัวสะกด มอากอมากสะกดด้วยตัวกอไก่ก็อยู่ในแม่กกเหมือนกัน คำต่อไปอ่านว่า พัก พักแบบพักผ่อนนะคะเด็กๆอ่า พัก พอ อะกอพัก พออะกอพักพอคือพอพานเป็นพยัญชนะต้น อะคือสระอะแต่เมื่อมีตัวสะกดเราก็เปลี่ยนสระอะเป็นรูปไม้หันอากาศนั่นเองอ่าและกอคือตัวสะกดคือตัวกอไก่ค่ะเด็กๆดังนั้นเหมือนกันเลยเหมือนกับคำว่ามากเห็นไหมคะเด็กๆคือสะกดด้วยตัวกอไก่พัก ก็เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กกเช่นกันค่ะ อ่า คำต่อไปค่ะเด็กๆคือ อ่านว่าอะไรเอ่ยพร้อมๆกันรอเอียกอ รอเอียกอเรียกอ่าอีกครั้งหนึ่งนะคะรอเอียกอ อ่าเรียก รอเอียกอเรียก รอก็คือตัว รอเรือเป็นพยัญชนะต้นอ่า เอียสระตัวนี้คือสระเอีย เอีย ก็คือสระที่อยู่ในคำว่าเรียกนะคะเด็กๆและกอก็คือตัวกอไก่นั่นเองเห็นไหมคะว่าสะกดด้วยตัวกอไก่อีกแล้ว คำต่อไปค่ะคำนี้อ่านว่าจิก จออีกอจิก จอก็คือตัวจอจานอ่าตัวนี้เลยคือตัวจอจานเป็นพยัญชนะต้น อีคือสระอิ และกอก็คือกอไก่เป็นตัวสะกดเริ่มจับทางกันได้แล้วใช่ไหมคะเด็กๆลองดูอีกสักเล็กน้อยค่ะเด็กๆคำนี้อ่านว่าอะไรครับปออีกอ เด็กๆทุกคนอ่านได้แน่นอนขอเสียงดังกว่านี้ค่ะปออีกอ ปีกค่ะปออีกอปีกปีกก็คือเหมือนนกที่มีปีกบินอย่างเงี้ยค่ะ ปอก็คือปอปาอ่าเป็นพยัญชนะต้นอีกเช่นเคย อีคือสระอีและกอคือตัวสะกดตัวกอไก่ ปีก ปออีกอจึงอ่านว่าปีก คำต่อไปคือคำว่า ลูกค่ะเด็กๆลูกลออูกอลูกลออูกอลูกลอคือตัวลอลิงอ่าเป็นพยัญชนะต้นอยู่ด้านหน้าอีกเช่นเคย อูคือสระอู และกอก็คือตัวกอไก่เป็นตัวสะกด คำสุดท้ายค่ะเด็กๆชอโอกอโชคชอโอกอโชคเด็กๆคะคำว่าโชคถ้าสะกดด้วยตัวกอไก่แบบนี้โชคจะหมายถึงเปียกนะคะเด็กๆเปียกเหมือนกับ เวลาเราไปเล่นสงกรานต์หรือโดนสาดน้ำอะไรอย่างเงี้ยตัวเราเราจะบอกว่าตัวเราเปียกโชคไปหมดเลย คำว่าเปียกโชคหรือว่าเปียกแบบเนี้ย คำว่าโชคจะใช้กอไก่นะคะเด็กๆโชคก็เกิดจากชอโอกอโชคชอก็คือตัวชอช้างเป็นพยัญชนะต้นอ่า โอคือสระโอ และกอก็คือตัวสะกดเป็นตัวกอไก่นั่นเอง เด็กๆเห็นไหมคะว่าทุกคำที่ครูยกตัวอย่างมา ล้วนแต่สะกดด้วยตัวกอไก่ทั้งนั้นเลย ในขณะที่ไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะต้นหรือสระที่ครูเอามาให้ ไม่เหมือนกันเลยสักตัวค่ะเด็กๆ แต่ทุกคำเราถือว่าเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กกเหมือนกันค่ะ อ่าเด็กๆเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ แต่ทีนี้มันมีปัญหาอยู่เล็กน้อยค่ะเด็กๆเด็กๆจำได้ไหมคะว่าในมาตราแม่กงคือเรื่องที่เรียนไปเมื่อคราวที่แล้วนั้น แม่กงเนี่ยสะกดด้วยตัวงองูเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นใช่ไหมคะเด็กๆแต่ มาตราแม่กก ในภาษาไทยเนี่ยมันด้านไม่ได้มีตัวสะกดเพียงแค่กอไก่เพียงตัวเดียวค่ะเด็กๆแต่มันมีพยัญชนะตัวอื่นอีกสามตัวค่ะเด็กๆนั่นก็คือตัว ขอไข่ คอควายและคอระฆัง ถ้าเด็กๆเจอคำไหนที่สะกดด้วยขอไข่คอควายและคอระฆังแล้ว คำคำนั้น เราก็ถือว่าอยู่ในมาตราแม่กกเหมือนกันค่ะเด็กๆเพราะเราจะอ่านออกเสียงเหมือนกับตัวกอไก่ หรือครูพูดเอ่อหรือว่าครูพูดง่ายๆก็คือคำที่สะกดด้วยขอไข่คอควายและคอระฆังเนี่ยเวลาเราอ่านออกเสียงอะเราจะอ่านเหมือนกับคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะเด็กๆอ่า ถ้าไม่เชื่อครูขอให้เด็กๆลองดูคำที่มีขอไข่เป็นตัวสะกดนะคะ คำนี้เด็กๆทุกคน น่าจะต้องรู้จัก เพราะเด็กๆทุกคนจะต้องได้เรียนวิชานี้แน่นอน เป็นชื่อเรียกของวิชาคณิตศาสตร์ นั่นก็คือ เลขค่ะเด็กๆ ตัวเลขอะเลขหนึ่งเลขสองเลขสามอย่างเงี้ย เลขสะกดว่าลอเอขอเลข ลอเอขอเลข ลอคือตัวลอลิง เป็นพยัญชนะต้นอยู่ตรงนี้ เอก็คือสระเอ นี่คำว่าเลขใช้สระเอ และขอคือตัวสะกด ขอคือตัวสะกดนั่นก็คือตัวขอไข่นั่นเองอ่าเห็นไหมคะเด็กๆ ครูไฮไลท์ให้ ลอเอขอเลข คำว่าเลขสะกดด้วยขอไข่ก็จริง แต่ในการอ่านคำว่าเลขนั้น เราจะอ่านว่าลอเอกอเลขใช่ไหมคะเด็กๆ คือเวลาอ่านเราจะอ่านเหมือนว่าคำนี้มีตัวกอไก่เป็นตัวสะกด แต่ในการเขียนเราจะเขียนว่าคำนี้สะกดด้วยตัวขอไข่ค่ะเด็กๆ อ่ะ ลองดูคำต่อไปนะคะ คำนี้อ่านว่าสุข สุขในที่นี้หมายถึงความสุขอะค่ะเด็กๆ เรามีความสุขจังเลย เราจะเราจะได้หยุดเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะ สุขเกิดจากสออุขอสุข สออุขอสุข สอคือพยัญชนะต้นสอเสือ อุคือสระอุ และขอ คือขอไข่ซึ่งเป็นตัวสะกด สออุขอสุข เราเขียนสุขสะกดด้วยขอไข่ แต่เวลาอ่านเราอ่านเหมือนว่ามีตัวกอไก่เป็นตัวสะกด เห็นไหมคะ ดังนั้นคำที่สะกดด้วยขอไข่ จึงจัดว่าเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กกเช่นเดียวกัน อ่าลองดูอีกสักสองคำนะคะเด็กๆ คำนี้อ่านว่ามุก มุก มออุขอมุก มอคือมอม้าเป็นพยัญชนะต้น อุคือสระอุ และขอคือตัวสะกด ในการอ่านคำนี้เราอ่านว่ามุก มออุขอมุก มุกเราก็อ่านเหมือนกับมีตัวกอไก่เป็นตัวสะกดนั่นแหละค่ะเด็กๆ มุก อ่า และคำสุดท้ายเด็กๆรู้จักสัตว์ประเภทนี้กันใช่ไหมคะ นั่นก็คือสุนัขนั่นเอง สุนัขเป็นชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งของอ่าหมานั่นแหละค่ะเด็กๆ เออ สุนัขคำว่าสุไม่มีอะไรเราไม่สนใจสออูสุปกติแต่คำว่านัก นออะขอนัก นออะขอนัก นอคือตัวนอหนูค่ะเด็กๆอ่านอหนู ตรงนี้เป็นพยัญชนะต้น อะคือสระอะแต่เมื่อมีตัวสะกดสระอะก็เปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศและขอคือตัวสะกดค่ะ ตัวขอไข่แต่ในการอ่านคำนี้ เราจะอ่านเหมือนว่ามีตัวกอไก่เป็นตัวสะกดคือสุ นักแบบนี้นั่นเองโอเคไหมคะเด็กๆอ่าถ้าเด็กๆเริ่มเข้าใจแล้ว ครูขอเพิ่มเนื้อหาให้พวกเราเป็นความรู้เพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยนะคะเด็กๆเด็กๆคะเด็กๆสังเกตไหมคะว่าคำที่อยู่ในมาตราแม่กกเนี่ย ส่วนใหญ่นะคะเด็กๆไม่ใช่ทุกคำส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยปรากฏรูปวรรณยุกต์ถามว่ามีไหมมีค่ะแต่ในภาษาไทยมีน้อยมากเลย และคำที่ปรากฏรูปวรรณยุกต์ในมาตราแม่กกส่วนใหญ่เนี่ย จะต้องเป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยอักษรกลางนะคะเด็กๆก็คือกอไก่จอจานดอเด็กตอเต่าบอใบไม้ปอปลาออ่างอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนคำอื่นๆที่อยู่ในมาตราแม่กกจะไม่ค่อยมีรูปวรรณยุกต์ค่ะเด็กๆอ่า ถ้าไม่เชื่อเด็กๆลองมาดูแบบฝึกหัดเล่นๆนะคะ ครูขอยกตัวอย่างสักสามข้อนะคะเด็กๆแล้วที่เหลือครูฝากให้พวกเราไปทำเป็นการบ้านนะคะ อ่าคำแรกคำนี้อ่านว่า อ่านว่าอะไรคะเด็กๆเคยมีไหมคะความรักค่ะเด็กๆเอ่อเรื่องอ่าคำนี้อ่านว่ารัก รัก เกิดจากรอ อะ กอรักนั่นเองอ่า อะเราเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศและสะกดด้วยตัวกอไก่ค่ะเด็กๆดังนั้นคำว่ารักก็เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กกค่ะ อีกคำหนึ่งค่ะเด็กๆคำนี้อ่านว่า ตรงข้ามกับในคือตรงข้ามกับข้างในคือ นอกค่ะเด็กๆอ่านอกนอกเกิดจากตรงตรงตัวเลยค่ะนอ อกอนอกนอก็คือนอหนูเป็นพยัญชนะต้นอคือสระอและกก็คือตัวสะกดเป็นตัวกอไก่นั่นเอง อีกสักคำหนึ่งค่ะเด็กๆจำนวนนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้ว หกค่ะเด็กๆอ่าหกเกิดจากหอ สระอะไรคะเด็กๆเราลดรูปสระ สระ สระโอค่ะเก่งมากหอโอกอหกนั่นเองค่ะเด็กๆสระโอเมื่อเราลดรูปแล้วเราก็ตัดสระโอทิ้งนะคะแต่ว่าในการอ่านเรายังต้องอ่านออกเสียงสระโอเหมือนเดิมนะคะ อ่าเก่งมากเลยดังนั้นถ้าเด็กๆพอจะเข้าใจแล้ว ครูขอฝากนะคะแบบฝึกหัดที่เหลือเนี่ยให้พวกเรากลับไปทำเป็นการบ้านนะคะอันนี้เป็นคำที่สะกดด้วยตัวกอไก่ใช่ไหมคะส่วนอันนี้เป็นคำที่สะกดด้วยตัวขอไข่ครูขอยกตัวอย่างสักสามคำเหมือนเดิมนะคะเด็กๆคำแรกครูให้ตัวอย่างไปแล้วใน เมื่อตอนที่สอนเรื่องคำที่สะกดด้วยขอไข่คำนี้อ่านว่ามุก มุกเกิดจาก มอ อุ ขอมุก มออุขอมุก มออุขอมุก แต่แต่นะคะเด็กๆในการอ่าน คำนี้เราอ่านว่ามุกอย่างนี้ใช่ไหมคะเด็กๆอ่าเราอ่านเหมือนมีตัวกอไก่เป็นตัวสะกดค่ะ คำต่อไปค่ะเด็กๆคำนี้ครูก็ยกตัวอย่างไปแล้วนั่นก็คือ สุขค่ะคำนี้อ่านว่าสุขสุขที่หมายถึงความสุขนั่นเองสุขเกิดจากสอ อุ ขอสุขอ่าขอในที่นี้คือตัวสะกดขอไข่แต่ในการอ่านเราก็อ่านเหมือนมุกเลยคืออ่านเหมือนมีตัวกอไก่เป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ และอีกสักคำนึงค่ะเด็กๆคำนี้ครูก็ยกตัวอย่างไปแล้วอยากเอามาทวนเป็นความรู้ให้พวกเราค่ะ คำนี้คือสุนัข สุนัขสุนัขที่หมายถึงหมาค่ะเด็กๆ เกิดจากสออุสุอาสออุสุอันนี้ทุกคนรู้แต่คำว่านักล่ะนอ อะ ขอนัก สุนัขนั่นเองอ่าขอก็คือขอไข่เป็นตัวสะกดแต่ในการอ่านอย่างที่บอกค่ะเราจะอ่านว่า สุนัขแบบนี้นี่เองโอเคนะคะเด็กๆถ้าเข้าใจแล้วครูอยากพาพวกเรามาเล่นเกมในแบบฝึกหัดสุดท้ายกันค่ะก่อนที่จะ หมดคาบนี้นะคะ เด็กๆลองดูรูปแล้วทำไปพร้อมๆกับครูซิว่าคำต่อไปนี้น่าจะอ่านว่าอะไรโดยที่เอารูปนี้แทนพยัญชนะนะคะ คำแรกเจอตัวสัตว์ตัวนี้แน่นอนเลยเรารู้เลยว่าคือลอลิงอ่าลออูแล้วก็ กอไก่ค่ะเด็กๆลูกคำแรกคือลูกลูกสะกดด้วยตัวกอไก่ใช่ไหมคะเป็นมาตราแม่กกแน่นอน แล้วก็คำข้างหลังคือ รอเรือค่ะเด็กๆรออะกอรักอ่าลูกรักนั่นเอง ข้อต่อมาค่ะเด็กๆคำนี้เราเจอเลยว่า กอไก่เหมือนเดิมมาแล้วกอไก่เหมือนกันเจอรอเรือเหมือนกันค่ะเด็กๆแล้วใส่สระอะอ่าคำนี้อ่านว่ากระ แต่คำข้างหลังที่เป็นมาตราแม่กกเด็กๆเจอสัตว์ประเภทนี้รู้เลยว่ามันเป็นคือตัวชอช้าง สระอาและกอไก่ กระชากนั่นเองกระชากหมายถึงดึงแรงๆอะค่ะเด็กๆเออ คำต่อไปค่ะเด็กๆเจอตัวนี้คือตัวคอควายใส่สระอิและสะกดด้วยตัวดอเด็กคิด คิดอะไรคะเด็กๆอ่ะเจอสระเออ่ะเรารู้อีกแน่นอนตัวนี้คือตัวลอลิงเหมือนกับข้อหนึ่ง เออันนี้คือขอไข่ค่ะเด็กๆคิดเลขคำที่อยู่ในมาตราแม่กกคือคำว่าเลขนะคะเด็กๆคำว่าคิดไม่ใช่เพราะคิดไม่ได้สะกดด้วยตัวกอไก่หรือขอไข่หรือคอควายหรือคอระฆังค่ะ และคำสุดท้ายค่ะเด็กๆเด็กๆลองดูคำนี้นะคะเจ้าตัวเนี้ยเป็นสัตว์ประเภทหนึ่งที่ว่ายน้ำอยู่ในน้ำนั่นก็คือ ปอปลาปอปลา เจอรอเรือใส่รอเรือแล้วก็สระอะค่ะเด็กๆคำนี้อ่านว่าประ แต่คำข้างหลังที่เป็นมาตราตัวสะกดคือแม่กก มอม้า สระอุ และ ขอไข่ค่ะเด็กๆคำนี้คืออ่านว่าประมุกคำที่อยู่ในมาตราแม่กกคือคำว่ามุกนั่นเองเพราะเราจำได้ไหมคะเด็กๆเราจะอ่านคำว่ามุกเหมือนมีตัวกอไก่เป็นตัวสะกด รวมถึงคำว่าเลขเมื่อสักครู่นี้ด้วยกัน เราจะอ่านเลขเหมือนมีกอไก่เป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเนื้อหาเรื่องมาตราแม่กกที่เรียนวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ใครมีคำถามอะไรสงสัยยกมือขึ้นให้ครูแนทดูหน่อยเร็ว ข้างหลังมีไหมคะเด็กๆอ่าไม่มีใครสงสัยกันแล้วถ้าไม่มีใครสงสัยเนี่ยครูแนทขอฝากพวกเรากลับไปทวนเนื้อหาที่ได้เรียนวันนี้และเนื้อหาที่ได้เรียนในครั้งก่อนๆด้วยนะคะ เด็กๆสามารถทบทวนเนื้อหาทั้งหมดได้จากหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาของอักษรระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ครูแนทต้องขอตัวไปเตรียมการสอนในคาบต่อไปก่อนนะคะเด็กๆแล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education